แอโรบิกครูที่สวัสดีครับ <laughs> เอามา
Yeah.
แอโรบิกครูที่สวัสดีครับ ครับพูดดังๆสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอโรบิกครูที่นะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ไบเบิลนะครับลูกชายนะครับก็ มีคลิปแอโรบิกมาฝากนะครับเป็นระดับพื้นฐานนะครับบล็อก32จังหวะนะครับ1บล็อกนะครับเดี๋ยวลองเต้นกันดูนะครับ
เล่นดู
เต้นดู
ดู
เต้นดูขอให้ทุกท่านสนุกกับการเต้นแอโรบิกนะครับงั้นฝากกดไลค์ <laughs> กดแชร์ ช่องแอโรบิกครูที่ด้วยนะครับขอบพระคุณครับโอเคมาเต้นกัน
เป็นผ่าน
เต้นกัน สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเต้นกันเลยครับวันนี้โอเคเท้าขวาครับ marching ไว้ครับ เริ่มต้นนะครับด้วยท่าย่ำเท้านะครับ marching เป็นบล็อกระดับพื้นฐานนะครับวันนี้นะครับ พร้อมครับ ขอแขนง่ายๆก่อนเลยครับ กำหมัดตั้งฉากไว้ครับ กางแขน เริ่มต้นง่ายมาก เน้นเต้นง่ายได้เหงื่อนะครับ ดันขึ้นบนครับ ยืดแขนให้สุด เปล่งเร็วหน่อยนะจะได้เหนื่อยๆครับ โอเคดันมาด้านหน้าครับ ยืดให้สุดครับ ขอสักประมาณ5 นาทีฮะ warm up ก่อนนะ กำหมัดครับ กำหมัดล็อกไหล่ไว้ โอเคนะครับมาเต้นด้วยกันนะฮะ โอเคแกว่งแขนเบาๆอยู่กับที่ก็เหนื่อยได้ ลองดูครับ ค่อยๆขึ้น สูงขึ้นเร็ว สบายอยู่แล้ว ค่อยๆลงมาครับ ตรงกลางตรงกลาง ด้านล่างด้านล่างขออย่างนี้ ค่อยๆขึ้นครับขออีกรอบขออีกรอบ ค่อยๆกางออกครับ สูงสูง ร่างกายเริ่มร้อนๆแล้วใช่ไหมฮะกลับมาตรงกลางฮะ yeah 4 3 2 heel tap ส้นเท้าแตะพื้นนะครับแตะเบาๆนะครับลงน้ำหนักให้เบา โอเคขวาซ้ายขวากำหมัดนิดหน่อยครับ เคลื่อนไหวง่ายๆขวาซ้ายขวาซ้าย โอเค side tap ครับ ขาขวาขาซ้าย โอเคนะครับ ช่วงนี้หลายท่านอาจจะอยู่บ้านนะครับก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้ร่างกายแข็งแรงนะครับมาออกกำลังกายด้วยกัน พูดไปด้วยขาแตะไปด้วยฮะ ต่อเนื่อง ขอขาอย่างเดียว โอเค heel tap ครับ ฮู้ มือพร้อมกำหมัดไว้ครับ uppercut ขึ้นมา ยกปลายเท้านิดหน่อยครับ upper ขึ้น หนักขึ้นอีกนิดนึง โอ้ ชา พร้อมครับ4ครับ3 2 side tap เหยียดแขนออกด้านข้างฮะ ไหล่บ่าอย่าเกร็งนะ บิดลำตัวบิดสะโพกนิดหน่อยครับสูงขึ้นยืดแขน side tap ครับ ชูแขนขึ้น ฮู้ โอเค knee up ยกเข่าขึ้นมานะครับ ยิ่งสูงยิ่งดี ให้กล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหน้านะครับถูกทำงานเกร็งหน้าท้องนิดนึง อ๋อ กำหมัดไว้ครับ เกร็งหน้าท้องด้วย โอเคดันมาหน้าครับ push ยอดเยี่ยม ต่อเนื่องครับ โอเคพร้อมเสพทัดครับ เหงื่อเริ่มมาแล้วนะฮะ ไม่หนักเกินไป กำลังดีครับพร้อม grapevine basic ครับ ก้าวเท้าออกด้านข้าง4จังหวะนะครับ ก้าวไขว้ก้าว tap ท่องไว้ในใจ โอเค mambo basic ครับ mambo basic ครับ หายใจนิ่มๆสบายๆครับ พร้อม double knee double knee ครับยกเข่า2ครั้ง up ยกเข่า2ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง mambo โอเคนะครับขอเท้าซ้ายหน้าและหลัง ให้อุณหภูมิในร่างกายร้อนขึ้นนะครับเอ็นและข้อต่อกล้ามเนื้อต่างๆพร้อม พร้อมครับ mambo โอเคครับ4 3 2 grapevine ฮู้ ลงน้ำหนักเท้าให้เบานะครับ โอเค leg curl พับขาส้นเท้าใกล้สะโพกครับ กำหมัดหลวมๆนะฮะ แกว่งแขนเบาๆครับ โบก นิ่มๆ พับแขน พับขา โอเค โอเคครับ heel tap เหมือนเดิมครับ ร้อนๆไหมพอได้เหงื่อไหม โอเคครับหายใจเข้า หายใจออกครับ โฟกัสที่ลมหายใจ ขายัง tap ไว้ครับ โอเคครับ marching ไว้ครับ แยกเท้านิดหน่อย โอเคครับกางแขนครับ คุณครูเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคครับไขว่ข้างครับยืดเหยียด ค้างไว้ครับ โอเคมือประสานครับก้มตัวมาด้านหน้า โอเคครับกระดกปลายเท้าขวาครับ เอาไว้เปิดเต้นออกกำลังกายเป็นประจำนะฮะช่วงนี้นะครับ สำคัญมากให้ร่างกายแข็งแรงไว้นะครับ โอเค พับขาหน่อยครับ ยืดอกหลังตรง เซนิดหน่อยหาอะไรจับไว้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับพร้อมแล้วย่ำเท้าครับ พร้อมนะครับ Step L มาเต้นแอโรบิกบล็อกกันนะครับ บล็อกง่ายนะครับไม่ยากมาก leg curl ครับ leg curl basic ไว้ก่อนนะ double knee double knee ครับ เข่าสูงขึ้น double knee yeah โอเคครับ rock back ย่ำเท้า8จังหวะครับ rock back ก้าวไขว้ก้าวไขว้ march march อีกหนึ่งเที่ยวครับ โอเค step L ทิศทางนะครับเป็นรูปตัว L นะครับ ขวาซ้าย ขออีกครั้งหนึ่งครับ โอเค double knee เข่า2ยกสูงได้ยิ่งดี rock back go ต่อครับ บิดลำตัวบิดสะโพกเล็กน้อยครับ ขออีกครั้งครับ โอเค step L อีกครั้ง Double knee Lock back Step touch Step touch basic ครับ Step touch basic ไว้ Step L Double knee Lock back Step touch ไปกันต่อ L Double knee Lock back โอเคครับ Step touch Double tap ครับ แตะขาเข้าด้านในครับ2ครั้ง มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฝั่งกันนะครับ ขอ step L ด้านซ้ายนะฮะ มาเร็วมาเร็ว ขออีกครั้งหนึ่ง leg curl โอเคพร้อม ขาซ้ายเท้าซ้าย พร้อมครับ 4 3 2 step L Double knee ขวา Double knee ซ้ายแล้ววาง lock back ครับ โอเค เก็บไว้ก่อน step touch ครับ ขออีกเที่ยว step L ครับ Double knee Double knee Lock back ครับ โอเค step touch เยี่ยมมาก หันครึ่ง L Double knee Lock back หันหน้าออกด้านข้าง อย่าเพิ่งหมุน step touch รู้นะกำลังจะหมุน โอเคนะครับ Step L ขวา Double knee ขาซ้ายครับ แล้ววาง lock back หันหน้าออกด้านข้าง 5 6 7 8 กลับมาทางเดิมนะ โอเคครับ 4 3 2 Step L Double knee ขวา วางเท้าลงนิ่มๆ lock back ครับ 5 6 7 และ 8 นับจังหวะไว้ในใจนะครับ แล้วเราจะไปพร้อมกัน Step L รอบนี้ขอหมุน 1 2 turn มาหลังแล้ว หันหน้ากลับมาเบรกไว้ครับ ได้ไหม ไม่ยากแน่นอนฮะ Step L 1 2 3 4 ยก 1 ยก 2 ก้าวไขว้ย่ำย่ำก้าวไขว้หมุนหมุน step touch โอเคนะครับ turn บิดตัวไปด้านหลังนะครับ Step L Double knee Lock back ครับไหล่ turn บิดมาแล้วเบรกขออีกครั้งหนึ่งครับ ท่านใดหมุนไม่ทันย่ำเท้ามานะครับ Go Knee Lock back ครับ Turn โอเค เก็บไว้ก่อนนะ Easy walk ครับ เดินแบบง่ายๆ สามเหลี่ยมนะครับ ทิศทางก้าวเท้า ขวา ถอยขวา ก้าวขวา ถอยขวา เยี่ยมมากครับ แมมโบฮู้เคลื่อนไหวต่อเนื่องนะฮะ Relax ลำตัว relax สะโพก พร้อมครับ 4 3 2 easy walk ย่อเข่านี้หน่อยนะฮะ yeah mambo front back front back หน้าหลังหน้า easy walk ครับฮู้ mambo ไปต่อเร็ว go สบายอยู่แล้ว mambo แขนหน่อยไหม <laughs> ยกขึ้น แขนต่อเร็ว หมุนหมุน หมุนหมุน ยกขึ้น ยกลง โอเค double tap ต่อเนื่องนะครับ ไปแบบต่อเนื่อง double tap ไว้ครับ ขออีกครั้งหนึ่งครับ ขออีกครั้งหนึ่ง leg curl เท้าซ้าย easy walk แล้ว mambo นะครับ พร้อมนะ โอเค พร้อม 4 3 ขอสองครั้งครับ easy สองครั้ง mambo มาต่อเร็ว หน้าหน้าหลังหลัง mambo หน้าหลังแขนหน่อยเร็ว up up down down up yeah ขอต่อครับ หมุนหมุน หมุนหมุน เหลืออย่างละครั้งพอครับ go 1 2 3 4 up and down break ไปกันต่อ หมุนหมุน up down เอาแขนด้วยเนาะ ไปเร็ว เฮ้ yeah ขออีกครั้งครับ แขนเร็ว โอเค เยี่ยมมาก leg curl จำท่าแรกได้ไหม Step L double knee lock back แล้วต่อด้วย easy mambo ยกแขนด้วยนะฮะ ไปกันเลย go double knee lock back ครับ turn easy แขนต้องมา โอเค ขออีกข้าง เราจะเต้นสองข้างสลับกันไปเลยนะครับ แขนอยู่ไหน up เยี่ยมมาก เพื่อความต่อเนื่อง go double knee lock back ขวา บิดไหล่ซ้ายมาแล้ว easy แขน เยี่ยม ขออีกรอบ double knee มา lock back หมุนนิ่มๆครับ easy หมุนหมุนแขน สวย 4 3 2 go ต่อเนื่องเลยนะครับ แขนมา หมุนหมุน up โอเคครับ ขออีกครั้งเดียว step L double knee lock back ครับ หมุน อ้าว โอเค ฮู้ leg curl ครับ leg curl ไว้ เหงื่อเริ่มมา เต้นง่ายได้เหงื่อครับ พร้อมท่าต่อไป 4 3 2 step forward ครับ marching ถอยหลัง step touch step forward zigzag ขึ้นมานะครับทิศทาง เบรกไว้ครับ ซิกแซกขึ้นมานะครับ มาหน้าเร็ว one two ย่ำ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 เบรก เอาใหม่เร็ว1 2 1 2 3 4เบรก เอาแขนหน่อยไหม <laughs> โอเค9ซิกแซกครับ1 2 1 2 3 4เอาแขนอะไรต่อดี มา1 2 1 2 3 4 <laughs> ได้ไหม ลองดูนะฮะ 4 3 2 step forward 1 2 1 2 3 4 ท่าง่ายนะครับ ย้ำหลายรอบ step forward 1 2 1 2 3 4เอาหน่อย เอาหน่อย อีกหนึ่งครั้งครับ 1 2 1 2 3 4 เยี่ยมมาก ขออีกครั้ง double tap double tap ฮู้ เหงื่อหยดติ๋ง โอเคนะครับกำลังดี อีกหนึ่งครั้งครับ step touch step touch ไว้ครับ พร้อม step forward แขนเลยนะ one two three four hold ไปต่อ step forward 1 2 1 2 3 4เหยียด ดึงกลับไขว้โอเคไหมครับ พร้อม step forward ครับ one two one two three four อีกครั้งครับ <laughs> four three two step forward ครับ แขน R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  โอเค leg curl มา เรามารวมบล็อกกัน ได้แล้วครับ step L จำได้นะ rock back ครับ easy แขนด้วยนะ แขนด้วย อะไรต่อ one two one two three four โอ้โห กลัวหลุดตรงแขนมากเลยนะฮะ พร้อม แต่หลุดก็ไม่เป็นไรเนาะ พร้อมครับ L Lock back ครับ หมุนเลย easy แขน step forward ครับ one two one two three four ไปกันต่อ ไปกันต่ออ่ะ4 3 2 step L ครับ double knee rock back ใครหมุนไม่ได้ก็หันหน้ามาตรงๆนะครับ แบบนี้นะ เรามี option ให้1 2 1 2 3 4 อีกครั้งหนึ่งครับก่อนจะไปสองข้างต่อเนื่องนะ Step L double knee lock back ครับ Easy ชูแขน Step forward ครับ มือ one two three four สองข้าง ต่อเนื่อง มา เร็ว โอเคครับพร้อม four three two L double knee lock back ครับ Easy walk ฮึบ Step forward ครับ ต่อต่อต่อ นี่ lock back easy ครับหมุนด้วย Step forward ครับ one two ต่อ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  lock back easy walk ครับ มือ step forward เอานะจ๊ะ ฮู้ lock back turn มา up forward เบรกก่อน โอเค ฮู้ พร้อมครับ knee up knee up ครับ เข่าสูงสูงดึงมาด้านข้าง ฮู้ ยอดเยี่ยมมากครับ ชูแขนหน่อยแล้ว ชูแขนหน่อยแล้ว สองแขนครับสองมือครับ go ไหว เหงื่อมาแล้วเหงื่อมาแล้ว up โอเคครับต่อ L double knee lock back easy walk ครับ Mambo step forward ครับว่าไง ต่อเลย เหนื่อยเหมือนกันเนาะ up forward ครับ ต่อครับ go lock back easy walk ครับ มือ forward ครับ ถอย ต่อต่อต่อ lock back easy up forward รอบสุดท้าย <laughs> ฮ่า มา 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 go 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 lock back ครับ easy forward ครับ เอาอีกรอบดีกว่ากำลังดี แถมแถม เฮือ โอเคอีกครึ่งหนึ่งเร็ว double knee มา turn forward มาครับ โอเค <sighs> ยอดเยี่ยมมากครับวันนี้ กำลังดีนะฮะเชื่อว่าไม่ยากแน่นอนนะครับแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีครับหายใจเข้าลึกๆเลยแยกเท้า โอเคครับหายใจเข้าลึกๆเป่าออกครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกครับโอเค ชูแขนขึ้นมาครับเช่นเดิมครับผมยืดแขน หายใจเข้าออก เปลี่ยนข้างครับ อีกข้างหนึ่งนะ โอเคก้มมานะครับ หายใจนิ่มๆครับสบายๆดันสะโพกไปด้านหลังครับให้รู้สึกตึงต้นขาด้านหลัง โอเคครับย่อเข่าบิดไหล่ ไหล่บ่าผ่อนคลายนะครับมือดันต้นขาออกตามองเฉียงๆโอเคครับอีกข้างหนึ่ง เหงื่อหยดติ๋งเลย โอเคครับชิดขามาครับ งุ้มปลายเท้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็ย่อเข่าด้านซ้ายนะครับ หลังตรงยืดเหยียดแฮมสตริงนะครับต้นขาด้านหลังเดี๋ยวเรามายืดน่องกันครับกระดกปลายเท้าก้มตัว ยิ่งยกปลายเท้ายิ่งตึงน่องและเอ็นร้อยหวายมากนะครับ สำคัญมากสำหรับการเต้นแอโรบิกนะครับการยืดกล้ามเนื้อโอเคไว้ข้างครับ งุ้มปลายเท้าไว้ก่อน โอเคครับกระดกปลายเท้าขึ้น หายใจสบายๆครับ โอเค ยืดต้นขาด้านหน้าครับ กล้ามเนื้อมัดหลักเหมือนกันนะฮะสำหรับการเต้นแอโรบิกนะครับยืดเยอะๆ ทั้งก่อนเต้นและหลังเต้นนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ขอไหล่นะครับกดบ่าลงนะครับล็อกข้อมือล็อกข้อศอก หายใจเข้าออกตามธรรมชาติครับ โอเคอีกครั้งนึงครับ โอเค relax ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับแอโรบิกครูทิแบบ บล็อก ระดับ basic พื้นฐานนะครับแต่ว่าเราเน้นที่ประโยชน์นะครับอย่างที่บอกนะครับเต้นได้หรือไม่ได้ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับสิ่งสำคัญคือการได้เต้นนะฮะได้ออกกำลังกายนะครับในทุกๆวันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงยิ่งในช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องของเชื้อโรคนะครับต่างๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องทั้ง YouTube แอโรบิกครูทิ แล้วก็แฟนเพจนะครับยังไงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับยังไงขอ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับยังไงขอบคุณทุกท่านครับขอให้สนุกกับแอโรบิกในทุกๆวันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ